บันทึกความทรงจำเที่ยวญี่ปุ่นด้วยตัวเองคนเดียวครั้งที่สอง ตอนอายุ ห้าสิบสาม ปี ทริปญี่ปุ่น สี่ถึงสิบเอ็ด มีนาคม สองห้าห้าเจ็ด หรือปี สองศูนย์หนึ่งสี่ อี พี ที่สาม คามาคุระ วันที่สามของการเดินทางนะคะ ท้องฟ้าแจ่มใสค่ะวันนี้ เราพร้อมที่จะเดินทางไปคามาคุระแล้วนะคะ เราก็แวะทานของว่างนิดนึง โดนัทกับกาแฟ แล้วก็เดินออกจากโรงแรมมาที่สถานีซากุระจิโชนะคะ จากโยโกฮาม่าไปคามาคุระใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ ป้าชมขึ้นสายโยโกสุกะไลน์ค่ะ แล้วก็ไปลงที่คิตะคามาคุระก่อนนะคะ เพราะสถานที่เที่ยวนะคะ จะเริ่มจากสถานีนี้ค่ะ เดินออกจากสถานีไม่กี่ก้าวก็เจอวัดนี้เลยค่ะ เองงาคุจิ
อันนี้นะคะ เป็น เอ็นคาคุจิเป็นวัดนิกายเซนนะ ที่มีความสำคัญเป็นอันดับสองของเมืองนี้ นะคะ แล้วก็ตรงที่เห็นข้างหน้านี้เป็นประตูไม้สองชั้นขนาดใหญ่ เขาเรียกว่าแซนมอน นะคะ เอ่อ เดี๋ยวถัดไปเนี่ย ผ่านประตูนี้ไปเราจะไปเจอวิหาร ที่ ประดิษฐานพระพุทธรูปไม้ศักดิ์สิทธิ์นะคะ ไปเดี๋ยวไปชมกันค่ะ เดี๋ยวเราต้องไปเสียค่าเข้าก่อนนะคะ สามร้อยเยน นี่นะคะ เป็น ป้ายที่อธิบาย ถึงแซนมอนนี้ วันนี้เราจะเห็นว่ามีเด็กนักเรียนมาทัศนศึกษากันเต็มเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินผ่านเข้าไปแล้วนะคะ วิหารข้างหน้าเป็นวิหารที่ประดิษฐานพระพุทธรูปอยู่นะคะ ตอนนี้เรามาถึงวิหารแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไป เห็นองค์พระพุทธรูปไหมคะ สวยงามมากค่ะ
วัดนี้ตั้งอยู่บนเนินเขาแล้วก็มีบริเวณกว้างขวางมากนะคะ ทำให้เราใช้เวลาในการเดินถ่ายรูปไปเรื่อยๆ ว่าตรงนั้นอยู่ตรงไหน ตรงนี้อยู่ตรงไหน นะคะ มีดอกไม้ด้วยค่ะ เท่าที่ถามเพื่อนก็คือว่าเป็นดอกพลัม รู้สึกก็จะเป็นพวกดอกบ๊วยหรืออะไรเงี้ยค่ะ ยังไม่มีดอกซากุระ แต่ป้าเห็นไกลๆบนภูเขาว่ามีซากุระนะคะ ก็เลยเก็บภาพมาฝาก จากนั้นป้าก็เดินต่อมาเที่ยวที่วัดเมอิเกสึอินนะคะ
ตอนนี้ เอ่อ ที่หน้าวัดนะคะ เอ่อ เจ้าหน้าที่เขากำลังมาตัดต้นไม้ นี่จะให้ดู รูป ว่าเวลามีดอกไม้ เนี่ยค่ะ เขารูปโชว์ไว้ สวยงาม นี่ นี่เลย ค่ะ นี่ก็มาที่วัดเมกสึอิน ซึ่งเขาบอกมีไฮเดรนเจีย นี่นะคะ ซื้อบัตรมาแล้ว สามร้อยเยน แอนแอนเข้าไปดูกัน เห็นอะไรไหม ไม่ค่อยมีดอกอะไรเลย คงยังไม่ใช่หน้า มีป่าไผ่ จริงๆด้านในมีวัดอีกนะคะ มี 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 มีพระอีก แต่เดี๋ยวเราจะกลับละ
แต่ป้าเปลี่ยนใจนะคะ เดินขึ้นมาก็เลยเจอความสวยงามค่ะ สวนสวยมาก แล้วก็มาไหว้พระ แล้วก็มีห้องต่างๆ ซึ่งสวยมากอันนี้ ถ่ายรูปมาแบบว่าประทับใจมาก วัดนี้ชาวญี่ปุ่นเรียกกันในชื่อว่าอาจิไซเดระ หรือวัดไฮเดรนเยียนั่นเองนะคะ เขาบอกว่าในช่วงราวๆเดือนมิถุนายนนะคะ ซึ่ง ซึ่งมีฝนเนี่ย ก็จะมีดอกไฮเดรนเยียสีฟ้าสีม่วงมากมาย บานสวยงามมาก ตรงนี้เรามาเดินบริเวณคล้ายๆเป็นป่าไผ่เล็กๆนะคะ ก็เก็บภาพมาฝาก รู้สึกโชคดีมากที่ตัดสินใจแวะมาวัดนี้ คือสวยจริงๆ
ตอนนี้นะคะ จากทางเข้า เมเกสึอิน เทมเพิล นะคะ เราก็มีทางเข้าอยู่ทางนี้ วันนี้เราก็จะเดินกลับไปที่สถานีคิตะคามาคุระ เพื่อจะต่อไป คามาคุระ station เรานั่งรถสายโยโกซากุไลน์นะคะ มาลงที่คามาคุระ ตอนนี้เรากำลังจะเดินออกไป ได้เวลาหาอะไรทานแล้ว นี่ค่ะสถานี ก่อนหน้านี้เราไปแวะที่สถานีคิตะคามาคุระก่อน เพื่อเที่ยววัดเอ็งกากุจิ
ทางออก East Exit นะคะ ออกไปเนี่ยก็จะเจอที่จอดรถบัส แล้วก็รถแท็กซี่ แล้วก็ยังเป็นที่ตั้งของ เอ่อ Information Center นะคะ เราก็ไปขอรายละเอียดตรงนั้นได้ แต่เราจะไม่ออกทางนี้นะคะ เราจะไปออกทาง West Exit เพราะว่าเราจะไปเที่ยววัดโคโตกุอินกับฮาเซเดระค่ะ เราออกมาต่อรถ Enoshima Electric Line นะคะ หรือเรียกว่า Enoden Line ไปลงที่สถานีฮาเซ
ค่ะ ตอนนี้เราออกมาจากสถานีฮาเซะแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปตามทาง เพื่อหาของทาน แล้วก็ไปที่วัดใหญ่ไดบุตสึ ลองดูถนน เป็นถนนเล็กๆนะคะ
มีหลายวัดนะคะ แต่ป้าจะไปสองวัดนี้ค่ะ
เอ่อ เราจะแวะทานอาหารที่นี่ ร้านนี้อยู่หน้าสถานีเลยนะคะ อยู่ชั้นสอง นี่ชั้นล่างเป็นร้านลอยเย็น นี่เป็นเมนูเขานะคะ เดี๋ยวเราต้องไปหากองทัพต้องเดินด้วยท้องค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นบันไดไปเลยนะคะ นี่ค่ะ ถึงร้านแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปเลย อ่า อันนี้เป็นเมนูเขานะคะ เดี๋ยวเรากินกันแบบชามเดียวดีกว่า เอาอันไหนดี ป้าชมว่าจะเลือกอันนี้แล้วกันค่ะ ดูท่าจะแบบน้ำใสๆเบาๆนะคะ ตอนนี้นะคะ ราเมงของเราก็มาแล้ว อันนี้เราใส่พริกเองนะคะ ไม่ เขาไม่ได้ใส่ แต่ชิมน้ำซุปแล้ว น้ำซุปหวานมาก ที่สั่งอันนี้เพราะผักเยอะดีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเส้นข้างใน เส้นข้างในเป็นเส้นเล็ก น่ากินมาก สังเกตว่าน่าจะเป็น เอ่อ เส้นกับผักนะคะ เนื้อสัตว์ไม่มีเลยอ่ะ แต่ก็อร่อยค่ะ
เมื่อ แปด ปีที่แล้วนะคะ เมนูภาษาอังกฤษมีน้อยมากเลยค่ะ เรียกว่าหายากอยู่ เพราะฉะนั้นก็เวลาสั่งอาหารก็จะดูจากรูปเฉยๆ ทานเสร็จนะ ป้าก็เดินไปตามทาง ระหว่างทางก็ถ่ายรูป มีของกินของที่ระลึก งานฝีมือนะคะ แล้วก็เดินมาถึงวัดโคโทกุอินนะคะ หรือวัดพระใหญ่ไดบุตสึค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเรามาถึงหน้าวัดพระใหญ่แล้วนะคะ นี้เราจะให้ดูร้านขนมเก่าแก่ ขึ้นชื่อเป็นบิสกิตจากฝรั่งเศส เดี๋ยวเราจะค่อยมาซื้อ ตอนนี้ เราจะเดินเข้าไปแล้วนะคะ เราเดินเข้ามานะคะ เราก็จะเจอที่นี่ ซึ่งเราจะต้องมาก่อนที่จะเข้าวัด เราต้องมาล้างมือ บ้วนปากให้เรียบร้อย เสร็จแล้วเราเดินมา นี่ค่ะ จะเริ่มเห็นแล้วนะคะ เห็นองค์พระใหญ่ยังคะ นี่แหละค่ะ เป็นสถานที่ที่ป้าชมอยากมาที่สุดสถานที่หนึ่ง เห็นไหมคะ เดี๋ยวป้าชมขอไป สักการะ ก่อนนะคะ
ค่ะป้าชมเก็บภาพมาฝาก ดูกันเพลินๆนะคะ ป้าเดินรอบๆองค์พระด้วยค่ะ แล้วก็เลยถือโอกาสที่ เข้าไปชมข้างในเลยนะคะ ก็มืดๆเหมือนกันถ่ายคลิปมาให้ดูด้วย
ข้างหลังองค์พระใหญ่นะคะ เดี๋ยวเรากำลังจะเดินเข้าไปในตัวพระ ในองค์พระเลยค่ะ นี่นะคะ เราเข้าไปแล้วนะคะ เราเดินขึ้นมาก็จะเจอ จะเจอ นี่คือด้านหน้า ข้างบน ข้างบนนี่คือเศียรพระ
ออกจากวัดมานะคะ ข้างหน้าวัดจะมีรถบัส ซึ่งรถบัสคันนี้สีแดงเนี่ยจะพา วิ่งรอบเมืองคามาคุระค่ะ
อันนี้เป็นร้านคาราโอเกะ ตรงหน้าวัดพระใหญ่เลยนะคะ เดี๋ยว ป้าชมจะซื้อมาชิมดู เดี๋ยวป้าชมจะทานให้ดูนะคะ อืม หวานอร่อย ไส้ข้างในเป็นอย่างนี้ เห็นหรือเปล่าเอ่ย อืม อีกคำหนึ่ง อืม แล้วป้าก็ข้ามถนนมา ร้านมันหวาน กำลังชั่งใจว่าระหว่างไอศครีม กับ มันหวานของเขา มาดูมันหวานของเขา เป็นอย่างนี้ จะทานอะไรดี ค่ะป้าเฉลยแล้วนะคะ ตอนนี้ นี่ค่ะ ไอศครีม มันหวาน รสมันหวาน หวานไม่มาก ก็โอเคนะ อร่อยไปอีกแบบ
จากวัดพระใหญ่นะคะ เราเดินกลับมาทางสถานีฮาเซ ทางขวามือจะเห็นทางเข้านะคะ ทางเข้าวัดฮาเซเดระค่ะ ซึ่งจะมีป้าย Great Cannon อยู่ตรงหน้าปากซอยเลยค่ะ ตรงนี้คือบริเวณด้านหน้าทางเข้าวัดนะคะ แต่ก่อนที่จะเข้าไปนะคะ เราก็ต้องซื้อตั๋วก่อนค่ะ
ตอนนี้เราเข้ามาที่วัดฮาเซเดระแล้วนะคะ
あれ今ね、燃料が食っちゃって商売になんないんだよ。
ดอกไม้สวยงาม
もう人数もごひゃくにん以上乗れるけど、燃料も食うからすごく。
เห็นบรรยากาศไหมคะ ดอกไม้เริ่มมาแล้ว มีน้ำตกจากกระบอกไม้ไผ่
いやー、やっぱにがつからさんがつ
มี ดอกเริ่มออกแล้วล่ะค่ะ
こんな寒い時に。おまけに今年は雪だもんね。
เอ๊ะ ซากุระหรือเปล่านะ ไอเราก็เก่งพฤกษศาสตร์ซะด้วย อันนี้ทางขึ้นไปวัด ผ่านสะพานหิน สวนก็สวย
วัดนี้สวยงามแล้วก็สงบร่มรื่นมากนะคะ ก่อนที่เราจะขึ้นไปไหว้เจ้าแม่กวนอิมนะคะ เราก็จะเจอเทวรูป คือเทวรูปหินจิโซะนะคะ ซึ่งมีนับพันองค์เลยทีเดียว ที่นี่เขาจะมาทำบุญแล้วก็อุทิศส่วนกุศลให้กับเด็กหรือลูกหลานที่เสียชีวิตนะคะ พอเราเดินขึ้นบันไดขึ้นมานะคะ เราก็จะไปถึงวิหารที่ประดิษฐานเจ้าแม่กวนอิมแกะสลักจากไม้หุ้มด้วยทององค์ใหญ่นะคะ ปาง สิบเอ็ด พัก สูงถึง เก้าจุดหนึ่งแปด เมตรทีเดียว ใหญ่สุดในญี่ปุ่นเลยค่ะ รวมทั้งพระพุทธรูปปางต่างๆ ประทับอยู่กลางแจ้งอีกหลายองค์ด้วยนะคะ ส่วนองค์เจ้าแม่กวนอิมที่อยู่ในวิหารนะคะ เขาไม่ให้ถ่ายรูปนะคะ มุมขวามือด้านหน้าของวิหารใหญ่นะคะ เป็นจุดชมวิวนะคะ สามารถมองเห็นชายฝั่งทะเลอ่าวซากามิของเมืองคามาคุระจากตรงนี้ได้อย่างชัดเจนเลยค่ะ เย็นแล้วค่ะ ก็ได้เวลาเดินทางกลับไปที่พักที่โยโกฮาม่าค่ะ พบกันต่อใน อี พี สี่ นะคะ
พวกเราคือทูป้าวาไรตี้